สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบครูผึ้งอีกครั้งนะคะวันนี้ครูผึ้งจะมาสอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยแปดค่ะในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะเป็นสถานการณ์การบวกการลบการคูณการหารแบบสองขั้นตอนค่ะ ซึ่งให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์เหล่านี้นะคะข้อที่หนึ่งค่ะ ฉันมีขนมสิบห้าถุง แม่ซื้อให้อีกยี่สิบถุงอันนี้คือเอาไปบวกใช่ไหมคะแม่ซื้อให้เอาไปบวกนะคะแล้วแบ่งให้เพื่อนห้าคนคนละเท่าเท่ากันจะได้คนละเจ็ดถุง อ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าแบ่งให้ทีละเท่าๆกันเนี่ยมันคือการทำอะไรเอ่ย มันคือการ หารใช่ไหมคะหารคือแบ่งออกทีละเท่าๆกันเนาะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเจ็ดค่ะก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ สิบห้าบวกยี่สิบก่อนแล้วหารด้วยห้าจะเท่ากับเจ็ดค่ะ ทีนี้ข้อสองนะคะ ป้ามีเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทซื้อน้ำตาลไปหนึ่งร้อยบาทเงินที่เหลือนำไปซื้อมะพร้าวหกลูกจะได้มะพร้าวราคาลูกละสิบบาทค่ะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าป้ามีเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทใช่ไหมเอาไปซื้อน้ำตาลก็คือลบนั่นเองค่ะเอาไปลบด้วยหนึ่งร้อยก่อนจากนั้นนำเงินที่เหลือไปซื้อมะพร้าวหกลูก แล้วได้ผลลัพธ์ว่าลูกละสิบบาท ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ เอาหนึ่งร้อยหกสิบไปลบด้วยหนึ่งร้อยก่อนนะคะจากนั้นเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปหารด้วยหกค่ะ จะได้เท่ากับสิบบาทนะคะต่อไปข้อที่สาม ครูมีดินสอแปดกล่องแต่ละกล่องมีดินสอสิบสองแท่ง นักเรียนนำมาเพิ่มอีกหกสิบแท่งครูจะมีดินสอทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกแท่ง ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ครูมีดินสอแปดกล่อง กล่องละสิบสองแท่งอันนี้คือคูณใช่ไหมคะลูก เอาแปดมาคูณสิบสองก่อนจากนั้นเอามาบวกด้วยหกสิบค่ะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ ต่อไป พ่อปลูกดาวเรืองสามสิบห้าต้นปลูกกุหลาบแปดแถว แต่ละแถวมีห้าต้น พ่อปลูกดาวเรืองน้อยกว่าปลูกกุหลาบอยู่ห้าต้นสำหรับข้อนี้นะคะเราอาจจะต้องคิดตรงนี้ก่อนค่ะปลูกกุหลาบแปดแถวแถวละห้าต้นอันนี้วงเล็บน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะต้องคิดตรงนี้ก่อนก็คือแปดคูณห้า นะคะ นี่คือจำนวนของกุหลาบนะแปดคูณห้าทีนี้เขาบอกว่าพ่อปลูกดาวเรืองน้อยกว่าปลูกกุหลาบห้าต้น แสดงว่าเราเอาจำนวนของกุหลาบเนี่ยค่ะ ก็คือแปดคูณห้ามาลบด้วยสามสิบห้าจะเท่ากับห้าค่ะ ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้แปดคูณห้าลบแปดคูณห้าในวงเล็บก่อน ลบด้วยสามสิบห้าเท่ากับห้าค่ะ ต่อไป ขุนเก็บไข่ไก่ได้สี่สิบฟอง แบ่งใส่ถุงถุงละห้าฟอง จากนั้นนำไปขายถุงละยี่สิบห้าบาท ขุนได้เงินสองร้อยบาท อ่าตรงนี้นะคะลูกควรจะใส่วงเล็บไว้ ตรงที่ขุนเก็บไข่ไก่ได้สี่สิบฟอง แบ่งใส่ถุงถุงละห้าฟอง ตรงนี้เราต้องดูก่อนว่ามันได้กี่ถุงนะคะ การแบ่งออกเท่าๆกันก็คือการเอาไปหารนะ ตรงนี้ก็คือสี่สิบหารห้าก่อนนะคะ จากนั้นเอาไปขาย ขายได้ถุงละยี่สิบห้าบาท ก็คือเอาจำนวนถุงที่ได้มาจากในวงเล็บนี้ไปคูณด้วยยี่สิบห้า ก็จะได้เงินเท่ากับสองร้อยค่ะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์เขียนแบบนี้นะคะ สี่สิบหารห้าคูณยี่สิบห้าเท่ากับสองร้อยค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ หน้านี้นะคะก็ยังเป็นโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณการหารเหมือนเดิม อ่ะทีนี้เราจะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ครูมีขนมห้ากล่องกล่องละห้าชิ้น ให้นักเรียนสามสิบชิ้น ครูจะเหลือขนมกี่ชิ้น เด็กๆมาดูตรงนี้ก่อนนะคะคำว่าครูมีขนมห้ากล่องกล่องละเก้าชิ้นเนี่ย เป็นการคูณหรือหารหรอมีอยู่ห้ากล่อง แต่ละกล่องมีเก้าชิ้นก็คือเอาไปคูณนะคะ ต้องหาจำนวนทั้งหมดก่อนว่ามีกี่ชิ้น จากนั้นถึงจะเอาไปให้นักเรียนสามสิบชิ้นก็คือลบด้วยสามสิบนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์คือแบบนี้ลูกห้าคูณเก้าลบสามสิบเท่ากับช่องว่างก่อนเนาะ จากนั้นมาทำในวงเล็บค่ะห้าคูณเก้าก็เท่ากับสี่สิบห้านะนี่ในวงเล็บนี้นะคะ เท่ากับสี่สิบห้าตรงนี้ได้สี่สิบห้าลบสามสิบค่ะสี่สิบห้าลบสามสิบก็ได้เท่ากับสิบห้าดังนั้นข้อนี้ตอบว่าครูเหลือขนมสิบห้าชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีฟุตบอลสิบห้าลูก ซื้อมาเพิ่มอีกยี่สิบลูก นำไปให้ห้าโรงเรียน โรงเรียนละเท่าๆกัน แบ่งนะคะ เหมือนแบ่งออกทีละเท่าๆกันแบบนี้หาร จะได้ฟุตบอลโรงเรียนละกี่ลูก อ่าวงเล็บมันควรจะอยู่ตรงไหนนะ นี่ค่ะ ครูมีฟุตบอลสิบห้าลูก ซื้อมาเพิ่มอีกยี่สิบลูก ซื้อมาเพิ่มเฉยๆ เพิ่มครั้งเดียวจบแบบนี้คือบวก นะคะ จากนั้นนำไปให้ห้าโรงเรียน โรงเรียนละเท่าๆกันเนี่ย แบ่งออกทีละเท่าๆกันคือเอาไป หาร อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยชน์สัญลักษณ์คือ สิบห้าบวกยี่สิบค่ะ จากนั้นพอบวกเสร็จแล้วได้จำนวนลูกละถึงเอามาหารห้านะคะ แบ่งให้ห้าโรงเรียนเนาะ หาในวงเล็บก่อนอ่ะสิบห้าบวกยี่สิบนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามสิบห้านะ สิบห้าบวกยี่สิบได้สามสิบห้าค่ะ เอามาหารห้าสิได้เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบห้าหารห้าเท่ากับเจ็ดนะคะ เพราะว่าห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าเห็นไหมอ่ะ ทบทวนการคูณด้วยนะ ก็จะได้ฟุตบอลโรงเรียนละเจ็ดลูกค่ะ ข้อที่สามค่ะ แม่ค้าขายเงาะไปสามกิโลกรัม ราคากิโลกรัมละสามสิบบาท ขายมังคุดได้เงินอีกหนึ่งร้อยบาท แม่ค้าจะขายเงาะและมังคุดได้เงินกี่บาทอ่าต้องหาทั้งจำนวนเงินที่ขายเงาะและขายมังคุดได้มารวมกันนะคะ ทีนี้จำนวนเงินที่เขาขายเงาะได้อยู่ตรงนี้ แม่ค้าขายเงาะไปสามกิโลกรัม ราคากิโลกรัมละสามสิบบาท ตรงนี้เอาไปทำอะไรกันคะ สามกิโลกรัม กิโลกรัมละสามสิบแบบนี้คือเอาไปคูณนะคะ แล้วขายมังคุดได้เงินอีก ได้เพิ่มอีกครั้งเดียวจบแบบนี้คือบวกค่ะ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะ สามคูณสามสิบบวกหนึ่งร้อยเท่ากับช่องว่าง หาคำตอบในวงเล็บนี้ก่อนนะคะ สามคูณสามสิบก็ได้เก้าสิบ นะคะ ร้อยตัวนี้ก็อยู่ที่เดิมของเขาแบบนี้ เก้าสิบบวกหนึ่งร้อยก็เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอบ แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยหกนะคะ แม่มีเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ซื้อปลาไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เงินที่เหลือให้ลูกสามคน คนละเท่าๆกัน ลูกจะได้เงินคนละกี่บาท อ่า ข้อนี้นะคะ วงเล็บควรจะอยู่ตรงไหน ควรจะได้จำนวน เงินตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าแม่เขาจะเหลือเงินอยู่กี่บาท ตอนแรกแม่เขามีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซื้อปลาไปหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหม ข้อนี้ เอาไปลบก่อนนะคะ แล้วเงินที่เหลือให้ลูกสามคน คนละเท่าเท่ากันเนี่ย แบ่งให้ทีละเท่าเท่ากันคือการหาร ตรงนี้คือหารนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลบหนึ่งร้อยสี่สิบ หารสามเท่ากับช่องว่างค่ะ หาคำตอบในวงเล็บนี้ก่อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ สามสิบ นะคะ สามสิบ ตัวนี้หารสามก็ได้เท่ากับสิบค่ะ คำตอบคือลูกจะได้เงินคนละสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีพิซซ่าสามถาดค่ะ ถาดละแปดชิ้น แบ่งให้นักเรียนหกคน คนละเท่าๆกัน นักเรียนจะได้พิซซ่าคนละกี่ชิ้น อ่า ประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือ คิดจากตรงไหนก่อนนะ คิดจากตรงนี้ก่อนนะคะ ครูมีพิซซ่าสามถาด ถาดละแปดชิ้น หาจำนวนชิ้นออกมาก่อนค่ะ แบบนี้มีสามถาด ถาดละแปดชิ้น แบบนี้คือคูณนะคะ สามคูณแปดก่อน จากนั้นแบ่งให้นักเรียนหกคน คนละเท่าๆกัน แบ่งให้ทีละเท่าๆกัน แบบนี้คือหาร นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นการคูณคือมันบวกเพิ่ม เนี่ย บวกเพิ่มทีละเท่าๆกัน อย่างสามถาด ถาดละแปดชิ้น แบบนี้ค่ะ ก็บวกทีละแปด แปด แปด สามถาดใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าแบ่งออก แบ่งให้นักเรียนคนละเท่าๆกัน แบบนี้คือการหาร แบ่งเท่าๆกันคือการหาร เพิ่มเท่าๆกันคือการคูณนะคะ ข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สามคูณแปด แล้วก็หารด้วยหกค่ะ ต้องใส่วงเล็บให้เขาตรงนี้ก่อนนะคะ หาจำนวนพิซซ่ามาก่อนว่ามีกี่ชิ้นก่อน จากนั้นมาหาคำตอบในวงเล็บ สามคูณแปดได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เอา ยี่สิบสี่ มาหารหกค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่ หารหก เท่ากับสี่ ตอบว่านักเรียนจะได้พิซซ่าคนละสี่ชิ้นค่ะ ข้อหกนะคะ ต้นกล้าเก็บมะนาวได้สามสิบสองผล จัดใส่ถุงถุงละสี่ผล นำไปขายถุงละยี่สิบบาท ถ้าขายหมดต้นกล้าจะได้เงินกี่บาท อ่า มาดูโจทย์กันเนาะ วิเคราะห์ไปทีละอย่าง ต้นกล้าเขาเก็บมะนาวได้สามสิบสองผล จัดใส่ถุงค่ะ จัดใส่แพ็คใส่ถุงใส่กล่องอะไรแบบนี้ มันจะเป็นการหารนะลูก จัดใส่ถุง ถุงละสี่ผล แล้วนำไปขายถุงละยี่สิบบาท อันนี้คือเอาไปคูณ พอได้จำนวนถุงมาละก็เอาไปคูณนะคะ ถ้าขายหมดจะได้เงินเท่าไหร่ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ สามสิบสองหารสี่ก่อน แล้วคูณด้วยยี่สิบค่ะ สามสิบสองหารสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้แปด นี่นะคะ แปดคูณยี่สิบเท่ากับช่องว่าง ทีนี้แปดคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ล่ะ ก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขายหมดต้นกล้าจะได้เงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ต่อไป หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดจะเป็นโจทย์ท้าทายและนะแบบฝึกท้าทายนะคะ ให้นำจำนวนที่กำหนดให้มาบวก ลบคูณหรือหารให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดค่ะ โดยที่ไม่ใช้ตัวเลขซ้ำ ตัวอย่างเขามีแล้วนะคะก็คือนี่ค่ะ ทำยังไงให้มันได้หนึ่ง เอาเลขสี่ตัวนี้มาบวกลบคูณหารยังไงให้ได้หนึ่งอ่าบรรทัดแรกเขาก็เอาสองคูณสามเป็นหกใช่ไหมหกลบห้าเท่ากับ หนึ่งค่ะ ต่อไป ห้าลบสาม ได้สอง สองหารสองก็เท่ากับหนึ่งถูกต้องนะคะ ต่อไปเอาเจ็ดมาลบสองได้ห้า ห้าหารห้าก็เท่ากับหนึ่ง อ่ะทีนี้เด็กๆลองคิดดูว่าเราจะทำยังไงให้มันได้ศูนย์บ้าง โดยใช้เลขเหล่านี้ที่เขากำหนดให้ค่ะ ก็มีสอง สาม ห้า เจ็ด อาจจะใช้แค่สามตัวไม่ครบสี่ตัวก็ได้นะ อ่ะครูผึ้งลองคิดแบบนี้นะคะ ถ้าสองบวกสามได้ห้า ห้าลบห้าก็เป็นศูนย์ได้ใช่ไหมคะ ทำยังไงได้อีกไหม ถ้าห้าบวกสองล่ะเป็นเจ็ด เจ็ดลบเจ็ดก็เท่ากับ ศูนย์เหมือนกันได้เหมือนกันนะคะ ดูว่ามันมีอีกหรือเปล่านะคะถ้ามีอีกก็เขียนไปถ้าไม่มีก็ไปข้ออื่นเลยค่ะ ข้อนี้เป็นเลขแปดบ้างนะคะตัวเลขคือสอง สาม ห้า เจ็ด ทำยังไงให้มันได้แปดบ้างอ่ามาดูนะคะ เอาสามคูณห้าได้ สิบห้าลบเจ็ดเท่ากับแปดไหม ใช่นะคะต่อไป เจ็ดลบสอง ได้เท่ากับห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปดเหมือนกัน ต่อไปค่ะ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบลบสองก็เท่ากับแปดนะคะ ต่อไปสิบบ้างทำยังไงให้ได้สิบคะ เช่นสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าก็ต้องเป็นสิบนี่นะคะต่อไป สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้า ลบเจ็ดนี้ใช้เลขสี่ตัวครบเลยนะ สิบห้าลบเจ็ดก่อนได้เท่ากับแปด แปดบวกสองก็เท่ากับสิบค่ะ ต่อไป เจ็ดลบสองได้ห้า ห้าบวกห้าก็เท่ากับสิบนะคะ ต่อไปยี่สิบสี่นะคะ ทำยังไงให้ได้ยี่สิบสี่ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองคูณสองก็ได้ยี่สิบสี่ ต่อไปนะ สามคูณห้าได้สิบห้า เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสิบห้าเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไป เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด บวกกับห้าลบสองเท่ากับสาม ยี่สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ทีนี้ทำให้ได้ร้อยบ้าง ทำยังไงดี นี่เลย สองคูณห้าเท่ากับสิบค่ะ คูณกับสามบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบ สิบคูณสิบก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะใช้เลขหมดทุกตัวแล้ว ก็ไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปคือหน้าหนึ่งร้อยแปดนะคะ เขาบอกว่าใบบัวร้อยสร้อยข้อมือหนึ่งเส้นใช้ลูกปัดแปดเม็ด เป็นเม็ดสีเหลืองหกเม็ด สีชมพูสองเม็ด ถ้าใบบัวใช้ลูกปัดทั้งหมดสามสิบสองเม็ด ใบบัวจะร้อยสร้อยข้อมือได้ทั้งหมดกี่เส้น และใช้ลูกปัดสีเหลืองทั้งหมดกี่เม็ด สีชมพูกี่เม็ด อ่า ถามหลายอย่างเลยเนาะ วิธีคิดค่ะเด็กๆ อันนี้เขาเขียนวิธีคิดให้แล้วนะ เป็นเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เขามีลูกปัดอยู่แปดเม็ด ซึ่งเป็นสีเหลืองหก สีชมพูสองนะคะ ก็เรียงได้แบบนี้ นี่นะคะ สีเหลืองหกเม็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชมพูสองนะคะ หนึ่ง สอง แต่ละเส้นเขาจะเรียงเป็นแบบนี้ แต่วิธีคิดอาจแตกต่างจากนี้ได้ เด็กๆอาจจะเอาสีเหลืองหกเม็ดมาเรียงกันก่อน แล้วก็เป็นสีสีชมพูอีกสองเม็ดข้างหลังก็ได้ หรือจะเรียงเป็นชมพูอยู่ข้างหน้าสุดกับหลังสุด แล้วตรงกลางนี้จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างเนาะ อันนี้เขาก็คิดออกมาแล้วลูก ได้เป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบคือใบบัวจะร้อยสร้อยข้อมือได้กี่เส้น คำตอบคือได้สี่เส้นนะคะ จริงๆแล้วคำตอบข้อนี้ถ้าเราไม่วาดรูปนะคะ เราก็สามารถเอาสามสิบสองไปหารแปดได้ เพราะลูกปัดทั้งหมดมีสามสิบสองเม็ด และแต่ละเส้นใช้ลูกปัดอยู่แปดเม็ดนะคะ ก็เอาสามสิบสองไปหารแปดได้ค่ะ ก็ตอบสี่เนาะ ต่อไปเขาจะใช้ลูกปัดสีเหลืองกี่เม็ดคะ ลูกปัดสีเหลืองเนี่ย ถ้าเด็กๆนับก็จะได้คำตอบเหมือนกัน แต่เราไม่นับก็ได้นะคะ เราใช้การคูณค่ะ เรารู้แล้วว่าสร้อยข้อมือมีทั้งหมดสี่เส้น แต่ละเส้นมีลูกปัดสีเหลืองอยู่หกเม็ดใช่ไหมคะ ก็เอาสี่ไปคูณหกได้ ยี่สิบสี่ค่ะ สีเหลืองจะได้ยี่สิบสี่นะ ส่วนสีชมพูเนี่ยมีเส้นละสองเม็ดนะคะ สี่เส้น เส้นละสองเม็ดก็สี่คูณสองได้แปดค่ะ ดังนั้นก็ตอบว่าได้สีเหลืองยี่สิบสี่เม็ด สีชมพูแปดเม็ดนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆทุกคนค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ